ฮัลโหล ฮัลโหล ไอ้แว่บ่ จ้า อยู่ไสนี่ โอ้ย อยู่หน้านี่ล่ะ มื้อนี้มาดำหน้า ดำได้สองตาแล้วมื้อนี่สองไห้แล้วมื้อนี่ อ้ายเฮ็ดหยังอยู่นี่ คือจังความยางติ โอ้ยอ้ายกำลังหาบก้าตัว อ้ายไปหาบก้า เบี้ยงละ10 มัดพุ่นเด้นี่ บ่หนักบ่ ไว้ บ่หนักหรอกคันได้ยินเสียงเจ้าแล้วมันมาสิหนัก ฮิฮิ หืมปากหวานเนาะ จ้า ฮ้อนแดดบ่ บ่แดดดอกมื้อนี่มันคืมคนที่มีบุญมาดำหน้า คิดจังไดคือโทรมาหาอ้าย คิดฮอดจ้า สร้างว่าแท้ ฮิฮิ คิดฮอดหลายบ่ <laughs> อ้ายคิดฮอดเจ้าหลายหลายตัว ปากหวานเนาะ ไปเรียนเว้ามาแต่ไสเจ้านี่ เฮ้ยบ่ได้เรียนมาแต่ไสดอก ความเว้าก็ออกมาจากใจนั่นล่ะ <laughs> คักเนาะใกล้สิแล้วไป โอ้ย อีก2-3 มื้อก็แล้วดอกดำหน้า โทรมาก็ดีแล้วล่ะ คิดฮอดเด้อคิดฮอดฮักเจ้าผู้เดียวนั่นล่ะ อ้ายบ่ฮักผู้ใดดอกมีแต่เจ้าผู้เดียวน่ะฟ้าเป็นพยาน <laughs> สาบานบ่สาบานก็ได้บ่มีปัญหาให้ฟ้าผ่าอ้ายก็ได้คันอ้ายตัว เห็นบ่นี่ย่ำไว้ เดี๋ยวไอ้ปิดโทรศัพท์กันเด้อนี่ฟ้าฮ้องแล้วนี่ ปิดโทรศัพท์กัน ตายบ่กูบัดนี้ฮัลโหล ปิดหม้องไหนน้อบาดนี้ โทรศัพท์ก็ยืมเขามาบาดนี้โอ้ย ฟ้าผ่าซะว่ากูบาดนี้กูบ่น่าไปสาบานเลย ไงปิดโทรศัพท์เป็นบ่ดิว้ายกูบ่สิปิดเป็นตาหาตามมึงโอ้ย ไอ้ ยายยายปิดโทรศัพท์ให้แน่นี่ว้ายหามึงฟ้าฮ้องอยู่นี่ โอ้ยละปิดปิดแต่แม่มึงสิถือไปหยังโอ้ยหาตำตับตับปอดมึงเอ้ย สร้างบ่ย่านแท้น้อ โอ้ยไปหาผู้ใดน้อบาดนี้น้อที่ปิดโทรศัพท์ให้กูนี่โยนแม่มาลงน้ำซะบ่คือเฮ้ยยายยายปิดโทรศัพท์ให้แน่นี่ว้ายบักหามึงเอานี้ทำแม่โอ้ยน้อนี่น้อเฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้ฝนกระตกแห้งถึงก็เก่าละบาดนี้โอ้ย เอ้ยพอลุงปิดโทรศัพท์ให้แน่นี่
วายกูคือสิปิดเป็นบักปอบลงมึงนี่ฟ้าที่พาหาเราฟ้าปิดยนลงน้ำพุ่น
โอ้ยยุ่นลงจังไดโทรศัพท์ก็มี ตายบ่บาดนี้โอ้ย เอ้ยหามึงเอ้ย ฟ้ากะห้องพ่อฟ้าวะนี่ ปิดโทรศัพท์ให้แน่ค่ะนี่
โอ้ยปิดบ่เป็ดดอกเอานี้รอดกูที่เสียหยา
สร้างว่าที่ฮั่นน่ะโอ้ย จังไดล่ะบาดนี้ โอ้ย โอ้ยมาลุกคุกคนฟ้ากะฟ้าพากูแท้น้อบาดนี้
โอ้ยบักปอบย่ำมึงเอ้ย
เอ้ยเปียกเอาละกูเพื่อนนี่ เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้จะเฝ้าพาเด้อฟ้าเอ้ย โอ้ย ส้นกระท่อมเนี่ยละวะ เอา สบายละวะนี่พ่อเปียก ได้ว่ากระย่านฟ้าพาคือเก่า เฮ็ดจังไงเนาะบาดนี้ โอ้ยเอาไปไว้เถียงหน้าหลังคนดีกว่าวะ เพื่อความปลอดภัย <laughs> คิดออกแล้วบาดนี้อีสบาย เอา ไว้ใส่ละวะดิฮะ โอ้ย เอาไว้ในหวดนี่ละวะ สบายบาดนี้เอาไว้นี่ฝากไว้ดีละ <laughs> โอ้ย หนีไปอยู่เถียงหน้าพุ่นละเข้าบาดนี้โอ้ยสบายครับ เอามึงอยากพามึงก็พาโลดบาดนี้ฟ้า โอ้ยจะเป็นมวนไหลเด้ ฝนกระตกเพราะฝน เฮ้ยอีสานเปิดเวิร์นเอ้ย สบาย เอา ปลอดภัยละบาดนี้เฮ้ย นั่งสบายบาดนี้เฮ้ยกินน้ำกินในเท่ามีแห้ง ฟ้าผ้ากับผ้าเสียงพุ่นละเด้อ ถ้าเบิ่งคือกันละวะ <laughs> เอ๊ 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 เอ๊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  เอ้ยอย่ากูตายหามึงเอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวฟ้ายังละนี่ ฟ้าถาบบ่เอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย ดีที่นี่ดวงแข็งเฮ้ยเอ้ย